เราจะเริ่มแถลงที่ทีมฮานอยก่อนจะเป็นการพบกันระหว่างทีมฮานอย TNT นะครับพบกับทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็ วันนี้ประกอบไปด้วยล่าม2คนนะครับแล้วก็มีโค้ชนะครับมิสเตอร์พันชันฮังนะครับแล้วก็ศูนย์หน้านะครับ กาซาโลเดเมียนนะครับก็ ถ้าท่านสื่อมวลชนคนใดมีคำถามสงสัยอะไรก็เดี๋ยวจะถามได้ครับเดี๋ยวให้เขาพูดถึงความพร้อมของทีมวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ
Cách đây 4 năm chúng tôi đã có mặt ở sân Mường Thông và đá một trận với đội.
ครับก่อนอื่นทางเฮดโค้ชนะครับก็ได้กล่าวสวัสดีนะครับ สวัสดีที่มาวันนี้นะครับสำหรับสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ได้พูดถึงการแข่งขันนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วเคยมาที่นี่อยู่1หนนะครับเมื่อปี 2008 นะครับแล้วก็ได้แพ้กับเมืองทองไปอยู่ 4-0 ในแมตช์นั้นนะครับเขาคิดว่าหลังจากแมตช์นั้นทำให้ทีมเขานี่เพิ่มประสบการณ์ขึ้นมากมายนะครับแล้วเขาคิดว่านะครับทีมเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนนั้นและเขามาที่นี่เพื่อที่จะ ทำผลการแข่งขันให้ดีที่สุดเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและคิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ดีแล้วก็เขาสามารถที่จะชนะและผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับ
Trước khi đến đây thì chúng tôi có một problem là có hai cầu thủ chủ chốt của đội bóng.
ครับตอนนี้สำหรับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมีปัญหาเฉพาะผู้เล่นที่เขามาถึงแต่เมื่อวันที่5นะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องว่าผู้เล่น2คนตัวสำคัญเขาที่ว่า มีปัญหาเรื่องวีซ่าแต่จะมาถึงวันนี้ตอนเย็นก็คือเป็นผู้เล่นไนจีเรียคนหนึ่งนะครับเป็นผู้เล่นทีมไนจีเรียคนหนึ่งที่สัญชาติไนจีเรียยังมาไม่ได้แต่จะมาถึงเย็นนี้เพราะนั้นก็คิดว่าวันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ วันพรุ่งนี้น่าส่งเป็นตัว full team ลงสำหรับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีใครบาดเจ็บเลยครับ
So với 4 năm trước đây thì Mường Thông là
เขาก็บอกว่าเขาก็ได้ศึกษาเกมสำหรับเมืองทองพอสมควรนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นที่เคยเล่นอยู่ที่เวียดนามอย่างดัสกรทองเหลานะครับเขาก็รู้อยู่แล้วก็เขาบอกว่าถ้าที่ดูเกมมาเนี่ยเมืองทองได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างชาติหมดเลยตั้งแต่เขาเจอมาเพราะนั้นเขาก็ถือว่าเขาได้ศึกษามาดีพอสมควรเขาคิดว่าพรุ่งนี้ เขาพร้อมแล้วว่าเขา จะเล่นกับเมืองทองยังไงและคิดว่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีออกไปยังไงครับ
Mường Thông không phải là Danda là một cầu thủ tôi rất thích và tôi đã gặp.
จากเรื่องเขาถ้าที่เขาได้ศึกษาเกมของเมืองทองแล้วนะครับเขาก็บอกว่านอกจากธีรศิลป์แล้วนะครับก็ยังมีผู้เล่นอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็น มิลานบูบาโลไม่ว่าจะเป็นเจนะครับอีกหลายๆคนที่ว่ามีผู้เล่นอันตรายเพราะนั้นเขาคิดว่าการที่ประกบตายใครคนหนึ่งเนี่ยคงจะไม่ใช่แต่พรุ่งนี้คงจะเน้นเรื่องของระเบียบในเกมรับมากกว่า ว่าจะตั้งรับมือกับในแนวรุกของทางเมืองทองยังไงครับ
หวั่นไหมครับ ตอนเขาทำทีมชาติเวียดนาม ตอนนั้นเขาพาทีม ชาติเวียดนามแพ้ไทยชุดสำรองซูซูกิครับ แล้วก็มาเจอกับทีมชาติเจอกับเมืองทองที่มีทีมชาติชุดใหญ่หลายคนครับกลัวว่าผลการแข่งขันจะออกมาแพ้อีกครั้งไหมครับ
Trong thời điểm 2002, tuyển quốc gia tôi đã làm và cái việc
สำหรับการที่เคยแพ้มาเมื่อปี 2012 นะครับ ตอนนั้นคือเขาทำทีมมา น้อย มีเวลาทำทีมแค่ 3 เดือนเองนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เขาเพิ่งทำทีมมา 3 เดือนเนี่ย การที่เขาจะรู้จักทีมหรือตัวผู้เล่นเนี่ย มันก็คือคุณภาพไม่เหมือนกับฮานอยที่เขาทำมาอยู่ 4-5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นใน 4-5 ปีที่เขาตั้งทำมาแล้วเนี่ยวันนั้นเขาคิดว่าในคุณภาพของนักเตะตรงนี้แล้วก็รวมถึง ประสบการณ์ในการทำทีมเนี่ยเขาคิดว่าพรุ่งนี้จะต้องแตกต่างกันเรื่องของสกอร์ผลการแข่งขันแน่นอน
Hello. Tomorrow is important game for T&T Hanoi. Wait for this game. Hope tomorrow is a good game and the team try the best for win.
ครับเขาก็บอกว่าเราก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็เป็นการเกมแข่งขันที่สำคัญมากอีกนัดหนึ่งที่จะต้องผ่านเข้าไปในสู่รอบ AFC นะครับ แล้วก็เขาคิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นการเกมการแข่งขันที่ดี แล้วก็คิดว่า ทีมที่ดีกว่านะครับเขาจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทีมที่ดีกว่าเขาคิดว่าจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ